ความห่วงใยของเปาโลที่มีต่อชาติอิสราเอล โรมบทที่เก้าข้าพเจ้าพูดตามความจริงในพระคริสต์ข้าพเจ้าไม่ได้มุสาใจสำนึกผิดชอบของข้าพเจ้าเป็นพยานฝ่ายข้าพเจ้าโดยพระวิญญาณบริสุทธิ์ด้วยว่าข้าพเจ้ามีความทุกข์หนักและเสียใจเสมอมิได้ขาดเพราะว่าข้าพเจ้าปรารถนาจะให้ข้าพเจ้าเองถูกสาปให้ตัดขาดจากพระคริสต์เพราะเห็นแก่พี่น้องของข้าพเจ้าคือญาติของข้าพเจ้าตามเนื้อหนังพวกเขาเป็นคนอิสราเอลได้รับการทรงให้เป็นบุตรของพระเจ้าและสง่าราศีและบรรดาพันธสัญญาและการทรงประทานพระราชบัญญัติและการปฏิบัติพระเจ้าและพระสัญญาทั้งหลายทั้งบรรพบุรุษก็เป็นของเขาด้วยและพระคริสต์ก็ได้ทรงถือกำเนิดตามเนื้อหนังในเชื้อชาติของเขาพระองค์ผู้ทรงอยู่เหนือสารพัดผู้ซึ่งพระเจ้าจะทรงโปรดอวยพระพรเป็นนิจเอเมนมิใช่พวกชาวยิวจะอยู่ฝ่ายจิตวิญญาณทุกคนแต่มิใช่ว่าพระวจนะของพระเจ้าได้ไร้ประโยชน์ไปเพราะว่าเขาทั้งหลายที่เกิดมาจากอิสราเอลนั้นหาได้เป็นคนอิสราเอลแท้ทุกคนไม่และไม่ใช่ว่าทุกคนที่เป็นเชื้อสายของอับราฮัมเป็นบุตรแท้ของท่านแต่ว่าเขาเรียกเชื้อสายของเจ้าทางสายอิสอัคคือว่าเขาเหล่านั้นที่เป็นบุตรตามเนื้อหนังจะนับเป็นบุตรของพระเจ้าไม่ได้แต่บุตรแห่งพระสัญญานั้นจึงจะนับเป็นเชื้อสายได้เพราะพระวจนะแห่งพระสัญญามีว่าดังนี้คราวนี้เราจะมาและนางซาราจะมีบุตรชายพระเจ้าทรงเลือกยาโคบและไม่ใช่เท่านั้นแต่ว่านางเรเบคาก็ได้มีครรภ์กับชายคนหนึ่งด้วยคืออิสอัคบรรพบุรุษของเราแม้ก่อนบุตรนั้นบังเกิดมาและยังไม่ได้กระทำดีหรือชั่วเพื่อพระดำริของพระเจ้าในการทรงเลือกนั้นจะตั้งมั่นคงอยู่ไม่ใช่ตามการกระทำแต่ตามซึ่งพระองค์ทรงเรียกพระองค์จึงตรัสแก่นางนั้นว่าพี่จะปฏิบัติน้องตามที่มีคำเขียนไว้แล้วว่าเราก็ยังรักยาโคบแต่เราได้เกลียดเอซาว ถ้าเช่นนั้นเราจะว่าอย่างไรพระเจ้าไม่ทรงยุติธรรมหรือขอพระเจ้าอย่ายอมให้เป็นเช่นนั้นเลย เพราะพระองค์ตรัสกับโมเสสว่าเราประสงค์จะกรุณาผู้ใดเราก็จะกรุณาผู้นั้น และเราประสงค์จะเมตตาผู้ใดเราก็จะเมตตาผู้นั้นเพราะฉะนั้น จึงไม่ขึ้นแก่ความตั้งใจหรือการตะเกียกตะกายของเขาแต่ขึ้นอยู่กับพระเจ้าผู้ทรงสำแดงพระกรุณาเพราะมีข้อพระคัมภีร์ที่กล่าวแก่ฟาโรห์ว่า เพราะเหตุนี้เองเราให้เจ้ามีตำแหน่งสูงก็เพื่อจะแสดงฤทธานุภาพของเราโดยเจ้าและเพื่อให้นามของเราถูกประกาศออกไปทั่วโลกเหตุฉะนั้นพระองค์จะทรงพระกรุณาแก่ผู้ใดก็จะทรงพระกรุณาผู้นั้น และพระองค์จะทรงให้ผู้ใดมีใจแข็งกระด้างก็จะทรงให้ผู้นั้นมีใจแข็งกระด้างแล้วท่านก็จะกล่าวแก่ข้าพเจ้าว่าถ้าเช่นนั้นทำไมพระองค์จึงยังทรงติเตียนเพราะว่าผู้ใดจะขัดขืนพระทัยของพระองค์ได้ โอ้มนุษย์เอ๋ยดูก่อนท่านผู้ท่านคือผู้ใด ซึ่งท่านจะโต้ตอบกับพระเจ้าได้ สิ่งซึ่งถูกทำขึ้นแล้วนั้นจะกลับว่า แก่ผู้ทำได้หรือว่าท่านได้กระทำข้าพเจ้าอย่างนี้ทำไม ส่วนช่างปั้นหม้อไม่มีสิทธิ์ที่จะเอาดิน ก้อนเดียวกันมาปั้นเป็นภาชนะอันมีเกียรติอันหนึ่ง และภาชนะอันไม่มีเกียรติอันหนึ่งหรือ แล้วถ้าโดยทรงประสงค์จะสำแดงการลงพระราชพระอาญา และทรงให้ฤทธิเดชของพระองค์ปรากฏพระเจ้าได้ทรงอดกลั้นพระทัยไว้ช้านาน ต่อผู้เหล่านั้นที่เป็นภาชนะอันสมควรแก่พระอาญาซึ่งเตรียมไว้สำหรับความพินาศเพื่อจะได้ทรงสำแดงสง่าราศีอันอุดมของพระองค์แก่บรรดาผู้ที่เป็นภาชนะแห่ง พระเมตตาซึ่งพระองค์ได้ทรงจัดเตรียมไว้ก่อนให้สมกับสง่าราศี คือเราทั้งหลายที่พระองค์ได้ทรงเรียกมาแล้วมิใช่จากยิวพวกเดียวแต่จากพวกต่างชาติด้วยมีชาวอิสราเอลที่เหลืออยู่เท่านั้นที่จะได้รับความรอด ดังที่พระองค์ตรัสไว้ใน พระคัมภีร์ โฮเซยาว่า เราจะเรียกเขาเหล่านั้นว่าเป็นชนชาติของเราซึ่งเมื่อก่อนเขาหาได้เป็นชนชาติของเราไม่และจะเรียกเขาว่าเป็นที่รักซึ่งเมื่อก่อนเขาหาได้เป็นที่รักไม่และต่อมาในสถานที่ซึ่งทรงกล่าวแก่เขาว่าเจ้าทั้งหลายไม่ใช่ชนชาติของเรา ในที่นั้นเองเขาจะได้ชื่อว่าเป็นบุตรของพระเจ้าผู้ทรงพระชนอยู่ และท่านอิสยาห์ได้ร้องประกาศ เรื่องพวกอิสราเอลด้วยว่า แม้พวกลูกอิสราเอลจะมากเหมือนเม็ดทรายที่ทะเล แต่คนที่เหลืออยู่เท่านั้นจะรอด ด้วยว่าพระองค์จะทรงให้การนั้นสำเร็จและจะให้สำเร็จโดยเร็วพลันในความชอบธรรม เพราะว่าองค์พระผู้เป็นเจ้าจะทรงให้การนั้นสำเร็จโดยเร็วพลันบนพิภพนี้ และตามที่ท่านอิสยาห์ได้กล่าวไว้ก่อนว่า ถ้าองค์พระผู้เป็นเจ้าแห่งจอมโยธามิได้ทรงเหลือเชื้อสายไว้ให้เราบ้าง เราก็จะได้เป็นเหมือนเมืองโสโดม และจะเป็นเหมือนเมืองโกโมรา ถ้าเช่นนั้นเราจะว่าอย่างไร จะว่าพวกต่างชาติที่ไม่ได้ใฝ่หาความชอบธรรมก็ยังได้รับความชอบธรรม คือความชอบธรรมที่เกิดขึ้นโดยความเชื่อ แต่พวกอิสราเอลซึ่งใฝ่หาพระราชบัญญัติแห่งความชอบธรรม ก็ยังไม่ได้บรรลุตามพระราชบัญญัติแห่งความชอบธรรมนั้นธรรมนั้น เพราะอะไร เพราะเหตุที่เขาไม่ได้แสวงหาโดยความเชื่อ แต่แสวงหาโดยการกระทำตามพระราชบัญญัติ เขาจึงสะดุดก้อนหินที่ให้สะดุดนั้น ดังที่มีคำเขียนไว้แล้วว่า จงดูเถิด เราได้วางศิลาก้อนหนึ่งไว้ในสิโยน ซึ่งจะทำให้สะดุด และหินก้อนหนึ่ง ซึ่งจะทำให้ล้ม แต่ผู้ใดที่เชื่อในพระองค์นั้นก็จะไม่ได้รับความอับอาย เอเมน